อุ๊ยแรงมาก ลูกชายดาราดังยอมรับรักแฟนใหม่แม่มากลั่นเขาคือพ่อ เป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักมากๆระหว่างแพทณปภาตันตระกูลและน้องเรซซิ่ง เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล และจากที่ทราบกันว่าแม่แพทนั้นมีรักใหม่แล้วปลูกต้นรักกับหนุ่มรุ่นน้องนอกวงการแม้อายุห่าง สิบสี่ ปี แต่ไร้ปัญหาใดๆล่าสุดแม่แพทและน้องเรซซิ่งไปออกรายการแม่ซ่าปาตลอนมีบางช่วงบางตอนพูดถึงความรักของแม่แพท ที่น้องเรซซิ่งบอกว่าแม่กับน้าพีอะเขารักอืมแม่อะแพทปิดปากลูกพี่เลี้ยงหนูหาย แล้วแม่บอกเป็นแฟนกันไหมแล้วนาพีก็บอกเป็นแฟนกัน แพทถามต่อว่าเรารักนาพีไหมน้องเรซซิ่งพยักหน้าถามต่อว่าแม่เลิกคุยกับนาพีได้ไหม น้องเรซซิ่งบอกว่าไม่เพราะเขาซื้อของเล่นให้แล้วเขาก็เล่นกับหนูแล้วก็หาของเล่น ก๊อตจิบอกต่อว่าอ๋อเข้าใจแล้วพ่อพี่เลี้ยงหายไปปุ๊บนาพีเลยมาเป็นพี่เลี้ยงแทน น้องเรซซิ่งบอกต่อทันทีว่าเป็นพ่อทำเอาแม่แพทบอกอุ๊ยอุ๊ยอันนี้แรงมากนะอันนี้แรงมาก ถามว่ารู้ได้ไงว่านาพีเป็นพ่อน้องเรซซิ่งบอกว่าเพราะว่าแม่ไปจีบเขาก่อน ทำแม่แพทรีปิดปากลูกชายอีกครั้งบอกอุ๊ยอะไรอะออกจากรายการไปเลยฉันเสียทรงหมดเลยอะ